วินาเขาเป็นพนักงานโรงแรม ในตัวเมืองจังหวัดพิจิตรทำงานได้ราวสองเดือน มีอยู่คืนวันหนึ่ง เธอกำลังทำงานกะดึกอยู่ บรรยากาศภายในโรงแรมค่อนข้างที่จะเงียบสงัด พนักงานส่วนใหญ่ต่างกลับบ้านพักผ่อน เหลือเพียงวินากับเพื่อนที่ต้องอยู่ปฏิบัติงาน ใกล้ๆเที่ยงคืน วินาเขาได้รับโทรศัพท์จากแขกที่พักอยู่ชั้นห้า ให้ขึ้นไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไม่ได้ วินาจึงตัดสินใจขึ้นลิฟต์จะขึ้นไปดูแลแขก เธอเดินขึ้นไปในลิฟต์ประตูได้ปิดลง ขณะนั้นลิฟต์ขึ้นถึงชั้นที่สองและลิฟต์หยุดและประตูได้เปิดออก เธอสงสัยว่าใครจะขึ้นลิฟต์ ปรากฏว่าไม่มีใครขึ้น สักพักประตูลิฟต์ชั้นสองก็ได้ปิด เพื่อที่จะไปชั้นห้าต่อ แต่แล้ว ประตูลิฟต์ชั้นสองก็เปิดอีกครั้ง ปิดและเปิดสลับไปมา โดยลิฟต์ไม่ได้ไปชั้นอื่นต่อ อยู่เพียงชั้นสอง เหมือนจะมีคนเข้ามาในลิฟต์หลายคน เพราะลิฟต์ไม่ยอมปิดสักทีทำให้เธอรู้สึกเริ่มขนลุกขึ้นมา เธอจึงไม่กล้าที่จะขึ้นไปต่อชั้นห้า เธอจึงตัดสินใจเดินออกจากลิฟต์ทันที เธอรีบเดินออกห่างจากประตูลิฟต์ และตั้งใจว่าจะเดินลงมาชั้นหนึ่งเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้เพื่อนมาเป็นเพื่อน ที่จะขึ้นไปดูแลแขกชั้นห้า เธอเดินมาได้สักระยะหนึ่ง เธอหันไปมองที่ลิฟต์ เธอต้องสะดุ้ง และวิ่งหนีสุดแรง เพราะเธอเห็นภาพ มีคนหลายคนอยู่ในลิฟต์ และกำลังยืนเข้าแถวเพื่อที่จะเดินเข้าไปในลิฟต์ ในลิฟต์ก็มีคนยืนอยู่ใกล้จะเต็ม ทำให้เธอวิ่งไปที่บันไดเพื่อที่จะลงมาชั้นล่าง ขณะที่เธอวิ่งลงมาบันได เธอยังได้ยินเสียงฝีเท้า ดังมาจากด้านหน้าลิฟต์ เสียงฝีเท้าเหมือนวิ่งตามเธอมา และเหมือนวิ่งมาใกล้จะถึงตัวเธอ ทำให้เธอขนลุกซู่ไปทั้งตัว และหัวใจเต้นรัวอย่างแรง และหลังจากนั้นเสียงฝีเท้าได้เงียบลง เธอมองไปที่ผนังของห้อง เป็นเงาดำใหญ่สะท้อนจากข้างหลังมาข้างหน้าเธอ ทำให้เธอยิ่งกรีดขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากเงาหายไปทันใดนั้น ร่างเงาดำเดิมก็ค่อยปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าเธอ วินาตกตะลึงและกรีดร้อง เธอมองที่ร่างเงาดำนั้น เป็นร่างที่สวมชุดสีน้ำตาล ร่างของเขาดำคล้ำ มองไม่เห็นตา จมูก และปาก ด้วยความกลัวเธอรีบละสายตา ร่างเงาดำนั้นใกล้มาถึงเธอ เดินขึ้นมาบนบันไดสวนทางกับเธอ ในขณะที่เธอวิ่งลง ลักษณะเท้าไม่ติดพื้น เหมือนเท้าลอยผ่านเธอไป ขณะที่ร่างนั้นลอยผ่านไป เธอรู้สึกเย็นวูบ เป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมาก จนขนลุก ช่วงนั้นเธอขยับตัวไม่ได้ เท้าก้าวไม่ออก หายใจลำบาก ทำให้เธอสลบคาบันได จนกระทั่งเพื่อนมาเห็น และนำเธอไปนอนพักในห้องพักของพนักงาน เช้าวันต่อมา เธอได้ตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง เธอจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ค่อยได้ แต่เธอมีความรู้สึกผวาตลอดเวลา เธอจำได้คลับคล้ายคลับคาว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับเธอเมื่อคืนนี้ เพื่อนพนักงานบางคนไม่ค่อยสงสัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้บ่อย ส่วนพนักงานคนใหม่ๆจะไม่ค่อยรู้ แต่คนที่เคยเจอไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ เมื่อเธอรู้สึกตัวเธอได้แต่ผวา ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักมาก จนทำให้เจ้าของโรงแรมต้องทำบุญใหญ่ให้กับโรงแรม หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย